โอ้ยกินน้ำแน่
ครับ แกงเห็ด
เอ้า
แกงเห็ดรวมมิตร
เพิ่นบ่ใส่บ่บ่ใส่ก็บ่ใส่ โอ้ยข้าวเย็นนะ
ต้มไข่
ต้มไข่ เอาลงให้ยังต้มไข่
ว่าบางแกงเห็ดค่ะ
โอ้ย ตายแล้วเขาว่าสิจักไข่ใส่หั่นแล้วก็จ้ำแล้วก็
อ๋อ
บ่แม่นว่าแซ่บได้ฮ้อนมือได้ ไข่เฮาแต่เอาออก นะเฮาก็เอาข้าวจ้ำไข่มันจั่งสิกินได้หลายเขา
เปลือกเปลือก
เนาะ
เปลือก
เฮ้ยยำมันโลด
เดี๋ยว มันคือกันแหละ
เสือ
มัน
เสือคือหันหลังค่ะ
จี้อันเปลือกมันแซ่บ
แกงเห็ดขอนรวมกับเห็ดเข็ม
ไข่แล้วแกงเห็ดเบิดอ่ะ
แซ่บ เสือครับ กินหนังน้อง
ไม่สู้เลย
แซ่บแกงเห็ด
ก้อยแซ่บไปเห็ด ก็ขายเห็ดหมู
แซ่บบ่ยายแหนม
นัวมากค่ะ
นัวมากค่ะ
แซ่บอยู่
เข้มสิ
ดูดิ
ขมอันนี้บ่แห้งแน่นอน ผักอิหยังเฮาใส่ ใบมะฮะ
ใบมะฮะ เอามะฮะ
แล้วถ้า แปลหย่อนกับเรามาใส่นี่ขมเป็น
ปลา
ขมเป็นกระสัง
นะ
ตุ๋ยเข้าไป ต้องแกงผสมประสานจะเป็นโอตัว
ใส่กระดูกหมูอ่อน
มัน
ต้องไปเอาหากคอยมาไว้ต้มก่อน มันมีหากมันอยู่
ไปซื้อมาไว้อยู่สิคง
ต้มใส่เกลือ
เอาไว้ไว้ออมใส่กวางตุ้งไอ้จอย
เพิ่นว่าวงเดือน อ้อมหันกินหันแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าเช้ากินน่ะพวนท้องเฮาอะ
นี่เขาเบื่อ
อายุหลายแล้ว
นี่มันนะ
นี่โทรมาหวานหาใหญ่ นี่น้ำใหม่สดๆบ่ เอามาแกง
กินกินน้ำหมดอะ
จับมา กินแต่หมูกินแต่สายตันไว้หันมากินแกงเห็ดน่ะแซ่บ
อืม
เดี๋ยวเอาพักอัน สบาย
หืม
สองปุก แต่
อ้ามก็แซ่บอยู่เด้
อืม
บ่มันก็พวกนี่สิออกมา
พวน เฮากินแซ่บมั้ง
กินน่ะแซ่บโพด
อืม เนี่ยมันพวนท้อง ท้องจุก น่ะขาคอ ส่วนด้วยอืม
เห็นตอนบ่ได้เนาะ
อืม
อย่างตำแหน่งได้ละ
อืม
มีอยากรับประตอง
อืม
จนหอดแต่สีมือยายดุน
พวนอีกแล้ว
ยายรุ่นต้องมาเฮ็ดรับประตองให้กินเด้
อย่างจะเหมาะเนาะ
อืม อืม แซ่บ ใส่กระดูกหมูอ่อน
อืม ฉันนั้นยังนะจัง
อืม
ก็ฮะ
ใส่เห็ดเข็ม
ถ้าคนเรียนกันเลย โอ้ยไข่เนาะจำแต่ไข่แดงอย่างนั้น
ว่าเดี๋ยวพยายาม
ไข่ขาวบ่อยากอีกโอ้ย
เพราะว่าต้มไข่เห็ดมันแซ่บคันกินแบบนั้นมัน บ่แซ่บ มันบ่ได้ความมันกินข้าว
แต่ว่าไข่เบอร์อะไร แพง95
เบิดทุน
หืมเบอร์สาม
แพง95
เบอร์สาม เบอร์สอง110เบอร์ศูนย์120เนาะ
อืม
จะ จะขันเปลือกบางหั่น
สูงนะ
หะเบอร์ บานเปลือกมันบาง ได้เบิด
อืม
หน่วยทำเพื่อ
เปลือกว่างเหรอ
แต่ไม่ยังไกลอยู่มาเรียนเนาะโอ้ย
อืม
ต้มไข่กินใส่กินมา
จมกึ่งวันนั้น
กินมาเบิดสินะ ว่าเราบ่เคยเห็นว่าสิกินคักๆอิหยังที่ว่าเราบ่ได้กินฮะ
แบบว่าอันนั้นเนาะ
อืม
ยามเรากินได้เราบ่อยากไข่แม่นบ่
อืมอืม
เนาะพ่อใหญ่เนาะ
จะเบิ่งเด้อ
เก็บเจียวไว้ครับ
มื้อคืนนี่เจ้าหาพ้อบ่เมื่อคืนเจ้าคือบ่พยายามหามันให้มันพ้อ
กินไหนกินซ่าเพิ่นจะป่ะ เพราะเขาใส่เห็ดเข็มจะออกกินแบบคล้ายๆเห็ดปวกเนาะหอมๆแบบ
อืม
น่าก็คิดใจว่าเป็นเห็ดปวกได้บัดนี้ เอาต้องจินตนาการคิดใจของ
เฮ็ด เฮ็ดปวกไก่น้อย
เขาคิดใจว่าเห็ดปวก
หยุดบ่ได้บ่ทันกระดูกหมูเนี่ยแหนมนั่น
ถ้าเอาขอบ่มักปานใดนะ ยิ่งกระดูกหมูฮะ เอาโลดเอาโลด
มันก็สีขวาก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 
ของหมัก
ว่านั่นก็ว่าพาไปซ้อนแขวกัน เอาไป
แซ่บๆ
เอาไป มีแต่รัก จักหน่อยจะให้เพิ่นลงไปดอก หอนๆกว่านี้ก่อน
มันเอา
อยู่ร้านกับบ่แบบว่าเพิ่นเคยไปหรือบ่อยู่กันนะ
ห้ามบ่ต้องใจอ่อน
ก็แบบมากินอาหารน่ะก็อย่างนี้ บัดยามมันสินี่แหละต้องเอาซื้อดีไซน์มาไว้ห้อง
ไปแล้วมันสิบ่พารถมาปกติไปเด้อ
เพิ่นหิวอาหาร
ใกล้สิอิ่มแล้ว
สวัสดีจ้า
ว่าสิให้เพิ่นอิ่มแล้ว มันก็ยังแซ่บอยู่เนาะ มื้อนี้ก็พอกันจำนี่เนาะ แซ่บๆยังย่างหลายอยู่ <laughs> แซ่บๆพอกันเท่านี้จ้ะ